สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าหมีทำกระดูกหมูอ่อนต้มแซ่บค่ะ
นี่ค่ะตะไคร้ใบมะกรูดเราไม่มีค่ะเพื่อนๆเราก็จะใส่รากผักชีลงไปค่ะหอมกระเทียม แล้วก็พริกค่ะพริกสดเนาะอันนี้ใบมะขามอ่อนค่ะยอดมะขามอ่อนที่ป้าไปเด็ดมาเนาะ แล้วก็จะใส่ น้ำมะขามเปียกลงไปด้วยค่ะนี่ค่ะผักที่เราไปเก็บมาจากสวนค่ะเพื่อนๆ
ตำพริกกับกระเทียมจ้า
แบบให้เขา จับหยาบค่ะพริก นี่เป็นกระดูกอ่อนค่ะเพื่อนๆ กระดูกหมูอ่อน จะทำแบบต้มยำแซ่บๆค่ะต้มแซ่บค่ะเพื่อนๆ ได้เยอะเหมือนกันค่ะเพื่อนๆได้ตั้งกะละมังหนึ่งค่ะ
พอน้ำเราเดือดเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ
ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยเลยค่ะเพื่อนๆ กลัวเขาเปรี้ยวเราก็ ค่อยๆใส่ไปเนาะ น้ำเราก็เดือดแล้วทีนี้ กระดูกหมูอ่อนของเราลงไปจ้า เกลือลงไปค่ะ เกลือประมาณครึ่งช้อนชาก่อนจ้า ผงปรุงรสจ้าประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆตามความชอบนะคะ ให้กระดูก กำลังเดือดผุดๆเลยจ้า ต้องเติมเกลือค่ะ ป้าเติมเกลือไปอีกค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใบมะขามเนาะใบมะขามอ่อน ล้างทำความสะอาดแล้ว มะเขือเทศ ไปเลย เดี๋ยวป้าจะเติมน้ำปลาไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆเพื่อความนัวเนาะเพื่อความนัวอร่อยรสน้ำปลานิดนึงค่ะ แล้วป้าก็จะเติมน้ำพริกเผาลงไปค่ะเพื่อนๆใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ น้ำพริกเผาครึ่งช้อนโต๊ะ จะลดไฟนิดนึงค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมหอมค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมฟุ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะชิมก่อนค่ะว่ารสชาติแบบไหนเราจะชิมดู ชิมก่อนค่ะ โอ้เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆเผ็ด ใส่พอเราใส่น้ำพริกเผาลงไปเผ็ดค่ะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ สุดท้าย ใบหอมค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผักชีค่ะใส่ลงไป
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ ต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาชม สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ ต้มแซ่บแซ่บจ้า